ก็แนะนำให้ทดลองโปรแกรมที่เรียกว่า Mo and Move การใช้เครื่องยิงความร้อนเข้าไปเพื่อรักษาอาการปวด หลังจากที่ทำเสร็จเนี่ยก็ยังมีการแนะนำท่าในการแบบกายภาพเพื่อให้เราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเริ่มจากการใช้เครื่องมือ PMS ในการที่จะดูแลตรงกล้ามเนื้อที่เรามีปัญหา ระหว่างที่เราหาเงินไปด้วยเราลงทุนให้กับชีวิตของเราไปด้วย เพื่อให้ร่างกายค่ะ ready แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปในทุกๆวันอย่างแข็งแรง
สำหรับคนที่มองหาเรื่องของการดูแลสุขภาพในระยะยาวนะคะ ก็คือไม่จำเป็นที่เราจะต้องรอให้ความเจ็บป่วยเรามาถึงในขณะที่เราหนักเดินเข้ามาที่นี่เลยค่ะ Yoo En Care ช่วยคุณผ่อนคลายด้วย แล้วก็รักษาสุขภาพเราในระยะยาว
เติมออกซิเจนวันนี้สดชื่นมาก พอดมออกซิเจนอันเนี้ยค่ะก็สบายมาก แล้วก็จริงๆ เมื่อกี้แอบหลับไปเลยแล้วลืมตาขึ้นมาแล้วสดชื่นค่ะ